สวัสดีค่ะทุกคนเลียเองนะคะ ก็วันนี้เลียจะกลับมาทำคลิปเล่น Free Fire นั่นเองนะคะ เพราะว่าเลียไม่ได้ทำไม่รู้นะคะ ว่าจะเป็นเดือนหรือเป็นแบบเป็นวันหรือประมาณนี้ไม่รู้แหละไม่ได้นับนะคะ ก็วันนี้นะคะเลียก็จะมาดัน rank สี่ วี สี่นั่นเองเพราะว่าของจริงอะ่ะ เอ่อเลียอยู่โกสองแต่ตอนนี้มาตกโกหนึ่งนะคะลดไปดาวหนึ่ง โอเค แป๊บนึงนะคะ ขอไปถือกระทะก่อนแป๊บ โอเคแล้วนะคะ ทุกคนเนียก็ถือกระทะได้แล้วเย่ ก็ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะสีวิสีแรง ไป โอเคแล้วนะคะ ทุกคนเลียก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว ไปเลือกปืน ซื้อซื้อเห็ดหน่อยนะคะ งานคนมันเหลือก็ต้องให้คนอื่นเขาซื้อให้บ้าง โอเคไม่มีใครซื้อให้ก็ช่างไปเถอะ ตั้งใจเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยคนคน ทุกคนเห็นปะมันมีคนน่ะ ทุกคนน่าจะทุกคนน่าจะเห็นเนาะเฮ้ยมันไปลุมมันไปลุมเพื่อน อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย ไม่ใช่เราแล้วนะน้อง พี่พี่ ไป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  ตาย อุ๊ยอัดหัวครับ ล้ม เอ้าไม่ทันนะไม่ทันนะทุกคน โอ้ย โมโหเลยนะเฮ้ยทุกคนนะคะเลยจะเอาปืนรัวไปเฮ้ยสีมันคู่ดูสิทุกคนสีมันคู่กับชุดมากอะเออเยี่ยม ว่าได้คือตอนนี้โมโหมาก โอ้ยโอ้ยอิจฉาคนมีคู่ว่ะหัวเราะใส่บ้าง หัวเราะ หัวเราะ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 มีปัญหาไหม ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไง เดี๋ยวกระสุนหมดไม่เกี่ยวนะครับ จริงไหมทุกคนถ้าคนนั้นกระสุนหมดไม่ใช่เพราะเลียเพราะมันเพราะว่าคนนั้นอ่ะเอ่อมัวแต่ยืนนิ่งแล้วก็ยิงใส่เลียกระสุนมันก็จะหมดเร็วสิคะ เนาะทุกคน เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมาโทษว่าเอ้าทำไมกระสุนกูหมดอะไรแบบนี้อ่ะ เฮ้ย
First blood.
มันอยู่ไหนกันน่ะทุกคน นั่นไง เอ้า เออมันน่าจะโดนวงบีบแล้วมั้ง ดูจากทรงแล้ว
Double kill.
เอ้ย เหลืออีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน เรียกค่าได้กี่คนแล้ว ไม่รู้อะฮี เย่ชนะแล้วเว้ย เอ้า ชนะแล้วเหรอ ค่าได้เยอะจัง เอ้ยหยอกหยอกทุกคนแค่แกล้งแบบ ชมตัวเอง เอออีอะอีอะ อีอีเอะ เออเลียลืมบอกไปเลยนะคะทุกคนเลียก็ได้แบบว่า เอ่อ skin ปืนมาเยอะมากๆเลยนะคะก็ไม่ได้เยอะมากนะก็จะได้แบบ แบบ skin ปืนรัวแล้วก็ซองควงนะคะแบบถาวรเลยทุกคนน่าจะเห็นแล้วมั้งไม่ได้อวดนะคะแค่พูดเฉยๆทุกคนจะได้รู้เพราะแต่ก่อนสายฟรีตอนนี้มาสายเติมพ่อเติมให้ สามพันเพชร อุ้ย โคตรดีใจเลยวันนั้นนะทุกคน โคตรดีใจแล้วก็เจอคนมันมันจะขึ้นไปบนบ้าน เอาเอาเอา ยุใส่ มันหลายตัวดิ สัว อืมอืม หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง ไปหาเรื่อง
First blood.
แต่เลียหน้าสวยใช่ไหม ทุกคนเลียสวยไหม จะชุบดีไหมนะหัวเราะเสียมันอ่ะอ่ะอ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นได้แค่ทุกคนชุบมันไปเถอะน่าสงสาร ช่วยมันคนชุบมัน เอ้ยเหลือตัวหนึ่งไว้ให้ตัว เย้ย อีสตรูเอ้า
Double kill.
ยังไงก็ยังที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น่าจะจบเร็วมั้ง ดูจากทรง Kiss my nero, take the nero, take. เอ้ยไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อระเบิดอ๋อยังมีอยู่ลูกหนึ่ง มันไม่ใช่เวลาเล่นนะเฮ้ยมันเป็นเวลาเอ้ยอะไรนะมันไม่ใช่เวลาจีบกันนะเฮ้ยมันเป็นเวลาเล่น เข้าใจไหม เกมก็คือเกม เวลาจีบอะเขาจีบกันได้ จริงไหมทุกคน อืมเดี๋ยวจะเปิดไมค์ด่าพวกมันเลย เอ้าเอ้า อะไรวะกูจะยิง ให้มันจบจบ Just ไม่นะ โอ้ เห็นแล้ว เอ้าอีเหี้ยอะไรวะไอ้สัส โอ้ยทุกคนขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบโอ้ยขอโทษขอโทษครับ โอ้ยชุบหน่อยโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
First blood.
มีคนโยนระเบิด ตายมึงตายตายตาย เอ้ากูจะจะตั้งไอ้อะไรนะจะตั้งเอวอตั้งเอวอสวยเออสุดสวยของเลียแม่งอะไรวะมันก็ เออช่างไปเถอะยังไงก็ฆ่าได้
Double kill.
โอ้ย กูสูนแล้วนะเฮ้อ อืมไม่ต้องแอคหน้ามึงหน้ามึงมันเป็นไรไหม ไม่ไม่หล่อครับน่าเกลียดแม่งโคตรโคตรเออ กูจากโบ ผู้สาวบ่มัก เอียง เอียงเอียง ทุกคนถ้าเรียกเปิดไม่ดับมันมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เอ้าลูกกระสุนกูนะ ไม่มีลูกกระสุนเอ้าอีอะไรอะเออเออเออ มันอยู่ไหนมึงยิงทำไมมีปัญหามากไหม เฮ้ยทุกคนอย่าคิดว่ามันจะขึ้นไปด้านบนตรงนั้นไงเอิม โอเค ไม่ตามครับไม่ตาม นี่ไงทางลับมันก็ไม่ใช่ทางลับเว้ย ลืมไปเลยลูกกระสุนตูมก ลูกกระสุนตูมดอีอี ลืม เฮียอะไรอ่ะ กูจะรอดไหมวะ อะไรอะไรวะเนี่ย ลงฝั่งนี้หนึ่ง ชีวิตบ้าบออะไรวะเนี่ย เห็นไหมมีคนรัด
Double kill.
กูจะได้ที่หนึ่งตอนนี้กูไม่ได้หรอก อัดหัวไปแล้วนะเฮ้อ เออเอาไป หัวล้อมนี่ซึ่ง เกือบแพ้ไปแล้วอะทุกคนเย้ เรียจะขึ้นโกสองให้ได้นะคะ เรียได้ที่หนึ่งใช่ปะ เออทุกคนเหลืออีกตาหนึ่งจะได้ขึ้นโกสองใช่ปะโอเคทุกคนเราไปเล่นอีกตาหนึ่งกัน อุ้ย เฮ้ยเรียลืมถ่ายคลิปตอนตอนตอนเล่นตอนแรกอะค่ะทุกคนคือ เรียลืมถ่ายคลิปตอนแรกทุกคนเรียขอโทษมากเลยนะคะเรียเล่นไปสองตา ขอโทษมากค่ะ โอ้ยสติไม่ดีเลย ช่างไปเถอะ ยังไงก็เล่นไปเถอะเล่นไปเล่นไป skin skin ปืน อืม ของเดียมันหายไปเฮ้ยนั่นไง ถอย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 หน่อยครับอุ้ยนั่นไง โอเคล้ม ล้มไปแล้วก็อีนี่ก็ล้ม
First blood.
ชุบคนนี้ดีกว่าเพราะว่าคนนี้ชุบเลียแต่คนนั้นไม่ชุบนะคะ แล้วก็ชุบคนนี้ตอนที่หลัง ที่หลังนะ ที่หลังนะมึงไม่เกี่ยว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 นะเฮ้ย อืม เจ้าปืนไหนดีอะทุกคน เอาปืนนี้หรือปืนนี้ ปืนไหนดีวะ ช่างไปเถอะ โอ้กูลืมมึง
Double kill.
ลืมแล้วลืมเลยนะไม่เกี่ยวครับผม เอ้าอะไรวะอะไรวะ ไอ้นี่ใช่ไหมที่ข้าเลียเดี๋ยวเลยต่อไปตาต่อไปชิดขามึง กลับ เลย รู้จักปะ เสียค่าทิมเลย ว้าย โมโห เย่มีคนซื้อของมาให้เลียแล้ว โอ้ยน่ารักกันจัง โอ้ยทุกคนเพื่อนๆเขาซื้อไอ้วอลให้ให้เลียนะคะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ เธอใช่ไหมที่ซื้อให้เราเธอใช่ไหมที่ซื้อให้เราเนี่ยโคตรน่ารักอะน่ารักมากท่าแดด ท่าแดดปะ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  ไม่ใช่เวลาจีบกันเวลาเล่นเอ้ย ตกกระใจเบิดห่วย ตู้ ซื้อมั่วมาแล้ว นั่นไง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 มึงมาชุบกูก่อนเออ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว สูมันสูมันหลายตัวเด้อ ทุกคนตอนนี้ชนะหรือจะแพ้ได้แพ้นี่ ไม่ได้ขึ้นหรอกโกสองนะ อยู่โกหนึ่งตลอดชีวิตเลย ช่าง คือตอนนี้ตั้งแต่พี่เขาบอกว่าระวังเดือดร้อนนะน้องเรียกก็แบบจะเริ่มเดือดร้อนกว่าเดิมนะไม่รู้ทำไม เกมมัน มันมันขี้อะไรดี ก็ไม่รู้ เอ้าอะไรวะจ๊ะมันก็ยิงหนีเฮ้ย ดูทุกคนเพื่อนมันไม่ยิงเพื่อนมันมัวแต่อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนู้น ผีบ้าแม่งชิบหายเลย
Triple kill.
เออ ยืนแอคไปสิคะตายนะค่ะ คิวกู คิว ของกู น่าสงสาร อีแย่วันนี้จะใช้แต่ปืนรัวครับ ใครก็ได้ซื้อหมวกให้หน่อยหมวกกันน็อกมีไหมครับ เออมันยังแอดแอคไปเลย อีหาเสื้อส้ม มึงนี่ยิงมึงมาแต่นั้นอันนี้อันนั้น ช่างไปเถอะตานี้เอาคืนแม่งเลย ซึ่งนะคะซึ่งนะคะทุกคนที่เลียพูดไปนะคะเอาคืนจริงๆเลยนี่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  ซึ่งนะคะตานี้ก็ชนะไปอย่างเรียบร้อยนะคะเย้ โคตรดีใจแต่เลียก็ค่าได้แค่หนึ่งคิวนะคะไม่รู้ว่าแรงมันจะเพิ่มเยอะไหมไปไปดู โกสองแล้วทุกคนเย้ ก็นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็เอ่มขอขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เลียด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนติดตามเลียนะคะถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะนั่นก็คือแฟนคลับนั่นเองก็บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ